สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านแต่งตัวให้ประทับใจกับคุณมะเขือและ เอฟ ซี ของเรานะคะ นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ของเรา แคท
เอฟ ซี
นี่ไง เอฟ ซีเธอหา
เพื่อนของเราโอเค
เอฟ ซีไม่เจอ นี่เพื่อนของเรา
ใช่
ทำไมยืนตัวแข็งทื่อเลยอะ
เพื่อนใหม่ เขาอาจจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า เหลือเวลาอีก ได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาเลย
<laughs>
ผู้เล่นฟุตบอล ทีมคือผู้เล่นฟุตบอล
เราเราต้องแต่งตัวเป็นนักฟุตบอลใช่ไหม่
ใช ไปเลย
โอ้ตายละเออแป๊บนึงนะฉันหาหาอะไรนะ
โอ๊ยกดผิด
ฉันต้องไปเปลี่ยนสีผิวก่อน
คุณแคทยืนตัวแข็งทื่อเลยอ่ะ
แต่เขาก็แต่งเอาสีนี้แล้วกัน
นี่เดี๋ยวเราต้องไปมัดผมใช่ไหมเนี่ยฉันก็
ใช่เราเป็นจะเป็นนักฟุตบอลหญิงใช่ไหมนักฟุตบอลหญิง
นี่ฉันก็จะมัดผมแบบนี้
เอาทรงนี้แล้วกัน อือฮึแป๊บนึงนะทรงนี้ดีปะ
เรื่องหน้าตาก่อน
เธอเอาผมทรงไหนดีอะ
ฉันเอาหน้าตานี้ละกัน เดี๋ยวคุณแคท
ฉันเปลี่ยนผมก่อน
คุณแคทยืนตัวแข็งทื่อเธอไม่ทำอะไรเลย
เขาก็ทำไม่เป็นไรเราไปเราไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ ฉันเอาลูกบอลละ
ฉันมีหน้ามาด้วยอยู่เอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ ฉันอยากอยู่ทีมโรนัลโด
เฮ้ยแล้วเราจะไปเอาชุดมันจากไหนอะ
ก็ประดิษฐ์ชุดเองไง
แมทเองใช่ไหม
ใช่ แมทเอง อุ๊ย กดผิด
หน้าคือแบบอันนี้ดีกว่าแบบแบวเธอไปถึงไหนแล้วว่า
นี่ตอน
อ๋อเราเลือกลายเองใช่ไหม
ทำลายเอง ทำลายมั่วๆนี่แหละ นี่ ฉันอยู่ทีมโรนัลโดเธออยู่ทีมไรขา
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเฮ้ยทำไมสงสัยชุดตรงนี้ใส่เสื้อตรงนี้ใส่ไม่ได้เหรอเธอเสื้อตรงนี้มันใส่ไม่ได้เหรอ
แต่งเป็นโรนัลโด ไหน
เนี่ย
ของผู้ชาย
อ๋อเราต้องไปเอาของผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ นี่
ถ้าของผู้หญิงมีเสื้อยืดบ้างไหมเนี่ย
เอาอะไรมาปกติดตรงนี้ดิ
โอ้ฉันอะมีคนแต่งนางเงือกอะเธอ
อุ้ยเขามาผิดธีมอ่ะ
ลวดลาย
ว้าย
นักฟุตบอลมีทีมสีอะไรมั่งอะสีเขียวมีปะ มีสีอะไรมั่ง
ส่วนมากจะเป็นน้ำเงินแดงขาวดำ
หนูอยู่ทีมโรนัลโด
ฟ้า เหลือง
แดงมีแดงใช่โอเคใส่เสื้อสีแดงนะ
โอ้ยลืมลืมลืม
ใส่เสื้อแดงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เอาไหนดีอะกางเกง
เวลาจะหมดแล้วนะคุณเธอ เธอไม่เอาฟุตบอลเลยเหรอ
กางเกงดำ แป๊บนึงดิ
นี่เดี๋ยวฉันเอามาปกปิดตรงนี้ก่อน
รองเท้าเหลือสองนาทีแป๊บนึงเธอฉันทำไม่ทั
โอ้
น
ย แก
มีรองเท้าผ้าใบปะ
มี
ตรงไหนอะ
ตรงนี้ไงเธอ
อันไหนอะ
อันนี้ นี่
สีเอ้า ก็คุณเขายืนบังอะ
อุ้ยฉันไม่จะไม่มีชุดเดี๋ยวนะ
ใส่สีอะไรเดี๋ยวรองเท้า
ตรงกลางฉันจะเอาอะไรปกปิดดีอะ
อืม สีชมพู
ไม่ถึงอีกชีวิตหนอ
ลูกฟุตบอลเหรอ ลูกฟุตบอลนี่ใช่ไหม โอเค ตายแล้วแล้ว ต้องใส่อะไรอีกอ่ะ ใส่หูฟังใส่หูฟัง
ฮะ
ใส่หูฟังได้ปะ
แล้วแต่เธอ
ประดับไม่รู้จะประดับอะไรอ่ะ
เฮ้ยโรนัลโดสีเขียวปะหรือสีเหลือง เขียว อุ้ยฉันเพิ่งรู้ว่าโรนัลโดใส่ชุดสีเขียว
ใส่หูฟังด้วยได้ไหมอะอย่างเงี้ย
แล้วแต่เธอเลยจ้า
ได้มาไหมติมบอล เธอคือแบบมันก็ต้องแบบคล้ายๆกันหมดอ่ะ ใช่ไหมแต่งตัวธีมเนี้ย
นี่เธอดู เอ้ยเธอ นี่หรอ นี่ฉัน
ไหนเธอสีอะไร
สีเขียว ฉันตีโรนัลโด
หรอ ฉันธีมอะไรก็ไม่รู้ว่าสีแดงอ่ะไปก่อน
ฉันใส่ต้มหู
ฉันก็ใส่แล้วฉันก็ใส่โอ้ my god เท่านี้แหละ หมดเวลา
เย้ หมดเวลาแล้ว
เธอมันแต่งตัวคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ ได้ยินไหมคะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเธอมาละอุ้ยคนนี้ได้อยู่
ฉันได้สาม
<laughs>
อืม อุ้ยเธอเขาให้เขาแค่สองเอง
อะไรอ่ะพูด
<laughs>
<laughs> อย่าพูดมากสิเดี๋ยวคนรู้ เฮ้ยคนนี้เขาเป็นผู้ชาย
ใช่มีร่างผู้ชาย
ไม่ได้อยู่ฉันให้เขาละกันนะ
เธอให้เขาสองเมื่อกี้ใช่ปะแล้วเมื่อกี้ฉันให้เขาสามครั้งนี้ฉันให้เขาสองตานี้เขาให้
แล้วเธอจะบอกของฉันทำไมอ่ะ
แอนนาเบล
เฮ้ยคนนี้ก็ได้อยู่นะ
ใช่ ฉันจะให้สี่ ติ๊งติ๊งติ๊งเมื่อกี้เขากระโดดติ๊งติ๊ง
ต่อไปใครอ่ะ
ไม่รู้น่าจะฉันหรือเธอนี่แหละ เอา
อันนี้มาเป็นคู่
ใช่
แต่งตัวเหมือนกันเลย
นี่ฉันสาม ฉันรู้วิธีที่ทำให้แบบทำท่าตะแบบตรงเป๊ะ
แบบเหมือนกันเหรอ
ใช่
อันนี้เขาน่าจะเล่นด้วยกันปะเธอ น่าจะรู้จักอะนะ
ใช่ อะไรอ่ะ ทำไมผิวขาวจังซีดมากเลยอ่ะให้สองพอ
เขาไม่เหมือนนักฟุตบอลน่ะใช่ปะ
ให้สองพอ
เพราะว่า
เฮ้ยเขาแค่หนึ่งเองเหรอ
จะเบลจะพูด
<laughs>
จะพูดทำเพื่อ
เพราะฉันอยากพูด
ตาฉันยัง
ตาฉัน ว้าว
อะไรอะไรดูสีเสือ สีเขียวนี่อ๋อ อ่ะฉันให้ก็ได้ เขียวนี่อ๋อ
เธอดูท่า เป็นไงคะ
<laughs> ของฉันจะเป็นแบบกึ่งเดินแฟชั่นนะ
โอ้โห เธอไม่มีใครนักฟุตบอลคนไหนใส่หูฟังหรอก
แบบแฟชั่นเข้าใจปะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลจริงๆซะหน่อย
โอ้โห <laughs> จะได้คะแนนเธอห้า
เธออย่าโกหกนะ
จะได้สอง
<laughs> กระโดดใส่ เบล
ขอโทษ
เธอ
อุ้ยคนนี้ไม่เหมือนฟุตบอลเลยอ่ะ
ก็แบบธีมเดินแบบอ่ะเธอไม่เข้าใจเหรอว่าไม่ได้ไปแข่งจริงๆซะหน่อย
แค่คิดฟันก่อน
<laughs>
<laughs> ออกมาด้วย
เบลทุเรศ
<laughs> นี่นะคะ
แล้วผู้ชนะคือ คือ
ฉันได้อันดับสาม
เฮ้ยเธอได้
ว้าวอะไร
<laughs> เธอได้ที่สามอ่ะอีกตาหนึ่งนะ
เว้ยยาวๆเลยค่ะ
ไม่ไปจะได้ไปเล่นด่านอื่นบ้าง
ไม่ เอายาวๆไม่คนเขาชอบ
ไม่ตาเดียวพอ ไม่ใครชอบ่
ไม
ไม
เธอ
่
ฉันไม่ได้ฉันไม่รักเธอนะ ฉันไม่รักเธอแน่
เอาแคทออกไปแล้วใช่ไหม
แคทออกไปแล้วมั้งฉันไม่รู้
แล้วก็เข้ามาใหม่
ไหน เธอเห็นเธอรู้ได้ไง
ใช่ปะ
เขามาหมายอะไรเธอ
ฉันเดา หรือเขาจะเล่นบูคาเว่น
ไม่รู้ อือ
เดี๋ยวเราต้องทำละครต่อด้วยนะ
ใช่
เอ้ยเราดู ธีมต่อไปจะเป็นธีมอะไรอ่ะ ฉันต้องได้ที่หนึ่งจ้ะ
หึ
ฉันนี่ฉันต้องได้ <laughs> ฉันแบบเป็นนางมารร้าย
อะไรฉันที่หนึ่ง นี่เดินสายตูด
นี่ฉัน ฉันจ้ะฉันฉันจ้ะ
นี่ไง ท่าฉันแต่ละท่า
ถ้าฉันจ้ะอ้า อ้า อ้าเขาบอกให้
เป็นไง
get out
มืดหรือสว่าง
เธอคนนั้นเขาพิมพ์บอกให้ get out ว่า
คือ
เขาบอกให้เราออกไปมืดหรือสว่าง แล้วฉันภาพโพสท่า
มืดหรือสว่างให้แต่งยังไงอ่ะ แบบธีมสว่างกับธีมมืดเหรอ
เธอทำไมท่าฉันค้างอยู่อย่างเงี้ย
ธีมสว่าง เธอก็ท่าออกส
เอาออกไงอ่ะ
ิ กดไปท่าเดิมไง
ฉันเอาธีมสว่างละกัน
ฉันก็เหมือนกัน เธอลอกเลียนแบบฉันเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งนะฉันพูดก่อน
ฉันพูดก่อน
อุ๊ย ทำผมก่อน ผมก็ต้องเออ
ผมเป็นพี่หลุยส์บีตอง พี่ไม่มีหลุยส์บีตอง มีแค่ขี้ก้อนโต เอาอะไรอ่ะ เด้งให้ฉันออกทำไม ฉันแต่งไม่เสร็จเลยเกม
เออเออเราต้องเปลี่ยนหน้าก่อนนะ ต้องเอาหน้า หวานหวาน
เธอ อะไรของเธอ ไม่มีอะไรหรอก เช่าหน้านี้ละกัน อุ๊ย
โอ้ย
แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนโหวตได้ที่โหล เดี๋ยวฉันไปทำเล็บยาวก่อน
ฉันจะเอาสีอะไรดี
เช่าชุดนี้ละกัน สว่างมากไหมคะ เดี๋ยวฉันหาลายก่อน
โอ้ยฉันแบบ
ไม่เอาดีกว่า ทำเอง
แป๊บนึง ตอนนี้คือจะเงียบหน่อยนะเพราะว่าใช้สมาธิในการแต่งตัว
ใช่ เงียบมากด้วยด้วย เอาชุดนี้ดีกว่า เอาชุดออก เอาชุดออก นี่ ฉันจะใส่ชุดนางเงือกข้างใน
ฉันก็จะใส่แบบว่านี่คืออะไร
ลิซ่า ลิซ่าอยู่ไหน เธอแต่งเป็นแองเจิลเหรอ ธีมสว่าง
เออ
โอเค
ฉันแอบซ่อนก่อนนะ มันจะมีอะไรที่เราไม่ได้
โอ้ย ทำไมมีแต่ชุดราคาแพง
ฉันขอเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยว อุ๊ย ฉันลืมใส่เครื่องประดับ ฉันต้องใส่เครื่องประดับ นี่
ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปใส่รองเท้าก่อน ฉันเพิ่งนึกออกว่าตัวเองไม่ได้ใส่รองเท้า
โอ๊ะไม่เอาแล้วไง นี่ได้ละ
เดี๋ยวฉันไปหาชุดนี่เจอแล้ว
เปลี่ยนเป็นรองเท้าดีกว่ารองเท้าบอกเข้า
อุ้ย
เธอเหมือนเราแบบเล่นกันเงียบมาก
ใช่ ผู้ชมอย่าหลับนะคะ อุ้ย เอาอะไรดีอ่ะ โค้ดเยอะเกินอ่ะ อ๋อใช่ละ นี่
เธอแล้วทำไมท่าฉันโพสตลอดเวลาเนี่ย
เอาเธอเอาออกสิ
เขาออกไงอ่ะ เขาออกหมดแล้วนะ เนี่ย
ฉันว่าแมวไม่เข้าอ่ะ
ฉันว่าเท่านี้แหละ ไป
ฉันเติมเล็บดีกว่า
สวย หมดเวลาแล้วจ้า
นี่เล็บฉันยาวขึ้น เมื่อกี้ฉันเปิดไมค์กรีด
<laughs> ฉันต้องแบบโอ๊ยแป๊บนึงโอ๊ยฉันอะไรอ่ะ
อุ๊ยตีมืดมาแต่ไกลเลยค่ะ
คนนี้เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ตีมืดมากใช้แค่สอง
อืม
อุ๊ยเธอให้เขา
ห้ามพูด
ห้า เธอให้เขาห้าดาวอ่ะ อุ้ยคันเท้า
อย่าเออ
ฮะสว่างตรงไหน
งงเหมือนกัน
ให้หนึ่ง
มืดหรือสว่างฉันก็เลยเลือกแต่งเป็น Angel <chuckles>
เธอมีใครจะดูออก
Fairy มีเฟ
กิ้งกิ้งกิ้ง ถ้าเธอได้เห็นของฉันของฉัน
เฮ้ยคนนี้ได้อยู่นะ
กิ้ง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 หมีไม่กิ้ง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  ดูสิคะทุกคน
แต่เขาแบบว่าไงอะจืดไปใช่ไหม
ใช่จืดไป
ขาวหมดเลยแม้กระทั่งหัว
เอาฉันลืมให้คะแนน
เอ้า
นี่ของฉัน
นี่เธอเหรอ
ใช่
<laughs>
ฮะ
เหลืองอ่อยเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เป็นไง อู้
นี่มันสว่างแล้วเหรอ
สว่างแล้ว ของเธออะไรก็ไม่รู้ เนี่ย อะไร
สว่างจ้าสว่าง
อ่ะ ไม่สว่าง
คือแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะนางฟ้า
ใช้แค่สองพอ
เธอย่าเบล
ใช่ก็ได้
นี่เธออุ้ยฉันลืมพอท่า
ลืมมาแต่ไกลเมื่อกี้ทุกคนใครก็ไม่รู้แต่งตัวไม่สวยอ่ะ
ฉันเอง
แต่งตัวไม่สวยนะ
ฉันเอง ชะอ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 ะเอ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 
ดูสิ โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาใส่ชฎาไทยมาด้วยแต่ชฎาไทยหมดเขตแล้ว
เขาแต่งเป็นอะไรอ่ะ
มืดไง
มันไม่ใช่ชฎาไทยมันเป็น
ชฎา
แม่มด
ชฎามันคือชฎา
เขาเป็นชฎา
คนสุดท้ายแล้ว
นี่เขาเป็นอะไรโรคอะ
<laughs> ถ้าฉันเต้นนะ
เขาเป็นเขาเป็นโรคอะไรอ่ะเธอ
อีสุกีใส่มั้ง
อืม <laughs> วิฉันต้องให้คะแนน
เอา
มัวแต่ข้าม
<laughs> นี่มาดูคะแนนกันหลับตาหลับตา
มัวแต่ดู ฉันฉันฉัน
อ่ะ
ฉันได้ที่สองบอกแล้วว่าฉันเป็นแองเจิลเออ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 
ฉันได้ที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
เจ็ดรองสุดท้าย
ตายแล้วทำไมฉันสวยราชเชิดหยิ่งขนาดนี้
อุ้ยถึงไม่เหมือนใครเลย โอเคเล่นต่อไหม
ไป ไปเล่นละครกันบ้างไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย